กว้างขวาง มุขมนตรี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง ห้า สอง ห้า แปด แปด และ ศูนย์ เก้า สี่ หก หก สาม หก เก้า เก้า หนึ่ง
หากใครที่กำลังมองหาที่พักแสนสบาย และอาหารที่สุดแสนจะอร่อย เราขอแนะนำสายันริมน้ำแอนรีสอร์ทตอบโจทย์ทุกความต้องการของคุณ สายันรีสอร์ทห้องพักที่มีให้คุณเลือกหลากหลาย ทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ กับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันหรูหรากว้างขวาง ในราคาที่แสนจะประหยัดพร้อมอาหารเช้า สายันริมน้ำ ดื่มด่ำบรรยากาศและรสชาติอาหารที่ลงตัว กับเมนูแนะนำปลาช่อนสายัน ต้มยำปลาทับทิม ปูเนื้อผัดผงกะหรี่ ปลากระพงทอดน้ำปลา ขาหมูทอดกรอบ ที่พร้อมบริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกา สายันริมน้ำแอนรีสอร์ทอยู่บนถนนเซนต์เมรี่ เลยไฟแดงก่อนถึงโรงเรียนสุรานารีสอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก แปด ห้า ห้า หนึ่ง ห้า และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สี่
ชมเข้าสู่ CTH Report นะคะประจำวันอังคารที่ เก้า กันยายน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อยู่กับดิฉันดารัตน์เตียงพึงรังค่ะ ต้อนรับด้วยนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมผ่านทาง ซี ที เอช ช่อง สิบ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางในการติดตามรับชมค่ะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ที เอช โคราช ดอท ที วี ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้ก็ถือได้ว่ายังคงอยู่ในช่วงของฤดูฝนนะคะ หลายครั้งที่ฝนตกลงมาค่ะในเขตของเทศบาลนครนครราชสีมาก็มักจะประสบกับปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขัง ทั้งนี้นะคะทางด้านของเทศบาลนครนครราชสีมา มีการจัดแผนนะคะเรื่องของการบูรณาการเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องของน้ำท่วมขังหลายๆจุดค่ะ พร้อมกับเรื่องของการจราจรนะคะที่ติดขัดนะคะในเขตพื้นที่รับผิดชอบด้วยค่ะ หลังจากที่เทศบาลนครนครราชสีมาได้มีการลงพื้นที่สำรวจนะคะว่าพื้นที่ใดยังคงได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมขังเป็นประจำ เพื่อเป็นการเร่งระบายน้ำในพื้นที่เศรษฐกิจ และยังได้มีการจัดเตรียมแผนการบูรณาการเรื่องของการจราจรในพื้นที่อีกด้วย ทางด้านของผู้สื่อข่าวมีการรายงานค่ะว่าที่บริเวณของถนนมิตรภาพ แยกโรงแรม เค เอส Pavilion นะคะทางเข้าของตลาดย่าโม ทางด้านของเทศบาลนครนครราชสีมาได้มีการเตรียมขุดลอกนะคะเพื่อเป็นการเพิ่มการขยายท่อระบายน้ำนะคะก็สืบเนื่องมาจากเมื่อมีปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาติดต่อกันหลายชั่วโมงค่ะส่งผลทำให้เส้นทางนี้นะคะเกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำแล้วก็รถที่สัญจรผ่านไปมาก็ได้รับความลำบากจึงมีการวางท่อระบายน้ำขนาดใหญ่เพื่อเป็นการรองรับปริมาณน้ำฝนที่อาจจะตกลงมาค่ะขณะเดียวกันนะคะที่บริเวณใต้สะพานข้ามทางรถไฟนะคะถนนเลียบทางรถไฟทางด้านของเทศบาลนครนครราชสีมาก็ได้มีการวางท่อและเป็นการสร้างระบบการระบายน้ำเพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางในการจราจรและก็รวมไปถึงสัญญาณไฟจราจรเพื่อเป็นการป้องกันเรื่องของปัญหาน้ำท่วมเป็นการเพิ่มความสะดวกในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนให้กับพี่น้องประชาชนด้วยนะคะขณะนี้ค่ะก็ยังไม่เปิดให้บริการนะคะแต่คาดว่าเร็วๆนี้นะคะจะมีพิธีการในการเปิดถนนอย่างเป็นทางการด้วยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะทางด้านของเทศบาลนครนครราชสีมาก็ต้องขออภัยณโอกาสนี้ด้วยหากทำให้ไม่สะดวกเรื่องของการสัญจรผ่านไปมานะคะและถ้าสมมติว่าพี่น้องคนใดนะคะมีความเดือดร้อนนะคะก็สามารถแจ้งความเดือดร้อนของท่านมาได้ที่หมายเลขหนึ่งห้าห้าเก้านะคะเพื่อเป็นการขอรับความช่วยเหลือต่อไปด้วยค่ะ ถัดจากเรื่องราวของการร่วมกันนะคะในการแก้ไขนะคะการวางมาตรการของเทศบาลนครนครราชสีมาเรื่องของการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมก็ไปต่อที่เรื่องราวของปัญหาน้ำนะคะท่าทรายในเขตของอำเภอพิมายค่ะล่าสุดทางด้านของเจ้าหน้าที่สิ่งแวดล้อมภาคที่สิบเอ็ดมีการลงพื้นที่นะคะในการตรวจสอบคุณภาพน้ำหลังจากที่ชาวบ้านนะคะมีการร้องเรียนว่าท่าทรายมีการปล่อยน้ำเสียลงที่บริเวณน้ำสาธารณะค่ะ ทั้งนี้นะคะทางด้านของนายนรินทร์นะคะทรงนิพิษกุลซึ่งเป็นนายอำเภอพิมายและก็รวมไปถึงนายณพงศ์ศิระโรภาสนะคะเป็นผู้อำนวยการของส่วนควบคุมคุณภาพน้ำในสำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบเอ็ดจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านร่วมกันลงพื้นที่ในการตรวจสอบคุณภาพบ้านคลองนมบัวหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสำริดอำเภอพิมายหลังจากที่มีชาวบ้านร้องเรียนนะคะว่าทางด้านของท่าทรายของนายศิรชัยนะคะปราดภูมิซึ่งอายุห้าสิบหกปีอยู่บ้านเลขที่นะคะหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลสำริดค่ะอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาว่าท่าทรายดังกล่าวมีการแอบปล่อยน้ำเสียลงคลองสาธารณะค่ะก็ส่งผลทำให้คลองน้ำสาธารณะนะคะไม่สามารถนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือว่าใช้ในการเกษตรได้ก็ส่งผลทำให้ประชาชนกว่าห้าร้อยหลังคาเรือนได้รับความเดือดร้อนด้วยค่ะทั้งนี้นะคะทางด้านของเจ้าหน้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่สิบเอ็ดและก็รวมไปถึงกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้มีการนำน้ำในคลองน้ำสาธารณะขึ้นมาเพื่อเป็นการตรวจสอบคุณภาพก็พบว่าคุณภาพน้ำนะคะต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานซึ่งมีความเค็มและก็มีความเป็นกรดกว่า ยี่สิบห้ เปอร์เซ็นต์ ไม่สามารถนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภคหรือว่าใช้ในการเกษตรได้นั่นเองค่ะทั้งนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ทางด้านของสำนักสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด และกรมทรัพยากรน้ำกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมยังได้มีการเดินทางเข้าไปตรวจสอบคุณภาพของน้ำในบ่อเก็บน้ำในท่าทรายของนายศิรชัยปราดภูมิก็พบว่าคุณภาพน้ำมีความเป็นกรดสูงถึง ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีความเค็มนะคะสูงกว่าน้ำทะเลจึงทำให้น้ำที่อยู่ในคลองน้ำสาธารณะที่ติดกับท่าทรายดังกล่าวมีความเค็มสูงตามไปด้วยทั้งนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่จึงมีการแจ้งให้เจ้าของท่าทรายดังกล่าวหามาตรการในการบำบัดน้ำเค็มโดยการสูบน้ำเข้าไปปรับสภาพเรื่องของน้ำเค็มในท่าทรายดังกล่าวและก็เร่งหาแนวทางในการป้องกันไม่ให้ปริมาณน้ำเค็มอยู่ในท่าทรายดังกล่าวด้วยเพื่อที่จะไม่ให้ไหลลงสู่คลองน้ำสาธารณะได้หากยังไม่มีการดำเนินการในการปรับปรุงหรือว่าแก้ไขทางด้านของเจ้าที่สำนักงานสิ่งแวดล้อมภาคที่ สิบเอ็ด และกรมทรัพยากรกระทรวงทรัพยากรแห่งชาติและก็สิ่งแวดล้อมจะมีการแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ ยังคงอยู่ที่อำเภอพิมายนะคะแต่ว่าเราจะไปติดตามกันที่อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่หลายคนยังคงจับตามองช่วงปลายปีก็คือจะเป็นเรื่องของกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงที่เขตของอุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์พิมายนั่นเองนะคะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่มาควบคู่กันนะคะก็คือการแข่งเรือยาวนั่นเองค่ะณขณะนี้นะคะฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ปริมาณน้ำนะคะเพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้ชาวพิมายค่ะเริ่มฝึกซ้อมเรื่องของการแข่งขันเรือยาวหลังจากที่ปริมาณน้ำในลำน้ำจักราชเพิ่มสูงขึ้นด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ปริมาณของลำน้ำในลำน้ำจักราชตำบลในเมืองอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมามีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องหลังจากที่หลายพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมามีฝนตกลงมาในระยะนี้ส่งผลทำให้ปริมาณน้ำในลำน้ำจักราชบริเวณของสนามในการแข่งขันเรือยาวประจำปีของอำเภอพิมายมีปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นจนสามารถนำเรือยาวค่ะมาฝึกซ้อมฝีมือในการแข่งขันเรือยาวประเพณีเพื่อเป็นการชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในช่วงของเดือนพฤศจิกายนของทุกปีค่ะโดยก่อนที่จะถึงช่วงของเวลาในการแข่งขันเรือยาวประเพณีนะคะทางด้านของหัวหน้าทีมของเรือทุกลำในอำเภอพิมายจำนวนกว่า สามสิบ ลำค่ะส่วนใหญ่จะใช้ช่วงของต้นเดือนกันยายนจนก่อนถึงวันแข่งขันประมาณ สอง เดือนนำทีมเรือในการลงแข่งขันนะคะในประเพณีในการแข่งขันเรือยาวประจำปีของอำเภอพิมายนั้นทีมเรือส่วนใหญ่ต่างจะพาลูกทีมนะคะมาฝึกซ้อมฝีมือและก็ฟิตร่างกายให้มีความพร้อมในการลงการแข่งขันโดยทีมเรือส่วนใหญ่นะคะจะอาศัยในการฝึกซ้อมพายเรือในช่วงของค่ำทุกวันเนื่องจากลูกทีมเรือส่วนใหญ่ทำงานนะคะจึงจำเป็นต้องมาฝึกซ้อมในช่วงเย็นหลังจากเลิกงานแต่ในแต่ละวันค่ะก็จะมีประชาชนในเขตของอำเภอพิมายและก็รวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่มีการเดินทางผ่านไปผ่านมาในอำเภอพิมายแวะมานั่งชมในการฝึกซ้อมการพายเรือยาวที่บริเวณสนามในการแข่งเรือยาวของอำเภอพิมายกันเป็นจำนวนมากก็ทำให้บรรยากาศในช่วงเย็นของทุกวันค่ะเต็มไปด้วยประชาชนที่มานั่งดูการฝึกซ้อมการพายเรือยาวกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนเป็นการส่งเสริมประเพณีในการแข่งขันเรือยาวให้สืบทอดกันยาวด้วยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามชมข่าวกันต่อค่ะ
แม็กแอนไทโคราช ศูนย์รวมล้อแม็กและยางคุณภาพที่ได้มาตรฐาน และยังเป็นตัวแทนจำหน่ายแม็กเอ็นไกแต่เพียงผู้เดียว นอกจากนี้แม็กแอนไทโคราชยังเป็นศูนย์จำหน่ายยางโยโกฮาม่าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองโคราชอีกด้วยแม็กแอนไทโคราชให้บริการซ่อมช่วงล่าง เบรกโช้คอัพ ด้วยทีมงานช่างมืออาชีพ พร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย สถานที่กว้างขวาง สะดวกสบาย มีห้องรับรองไว้บริการลูกค้า แม็กแอนไทโคราช อยู่บนถนนมิตรภาพ เลยบขสใหม่ ตรงข้ามตลาดสุรนคร อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง เก้า ห้า หก เจ็ด แปด แม็กแอนไทโคราช ชื่อนี้ที่คุณวางใจได้
บริษัทวีรพลโอเอจำกัด ศูนย์จำหน่ายซ่อมและให้เช่าเครื่องถ่ายเอกสารที่ได้มาตรฐานที่สุดในเมืองโคราช เครื่องถ่ายเอกสารทั้งสีและขาวดำ เอ ศูนย์ ถึง เอ สี่ เครื่อง Copy Print เครื่องใช้สำนักงานทุกชนิด รับเข้าเล่มรายงานครบวงจร และอื่นๆอีกมากมาย จำหน่ายตู้เติมเงินออนไลน์ บริษัทวิรพลโอเอจำกัด บริการด้วยความรวดเร็ว ทั้งในและนอกพื้นที่ ด้วยทีมช่างมืออาชีพ มีประสบการณ์และมีการอบรมโดยตรงจากบริษัทแม่ นอกจากนี้ท่านใดสนใจเปิดธุรกิจเครื่องถ่ายเอกสาร หรือโรงพิมพ์ขนาดเล็ก ยินดีให้คำปรึกษา บริษัทวิรพลโอเอจำกัด บนถนนสุรนารี ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ แปด เก้า หก หนึ่ง สาม และ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ นึกถึงเครื่องถ่ายเอกสาร ต้องนึกถึงวีรพลโอเอ
ชาบูวินดี้บุฟเฟ่ชาบูจัดเต็ม เพียงท่านละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท การันตีความอร่อยด้วยวัตถุดิบที่มีคุณภาพ น้ำซุปที่แสนจะกลมกล่อม ผสมผสานกับผักนานาชนิด ปรุงแต่งสีสันในหม้อ ด้วยเนื้อหมูสไลด์บางๆ จากเบทาโก กุ้ง ปลาหมึก เนื้อปลาสดๆ หอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ตัวโตๆที่พร้อมเสิร์ฟในจานใบใหญ่ และความอิ่มที่เสิร์ฟแบบไม่อั้น พร้อมไอศครีมหลากหลายรสชาติ ชาบูวินดี้ เพียงท่านละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท บนถนนสืบสิริ ใกล้สามแยกชลประทาน โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม ห้า สี่ ห้า หก สี่ และ ศูนย์ แปด ห้า สอง ศูนย์ เก้า แปด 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 เจ็ด
อิ่มในบรรยากาศหลากหลายกับการบริการ โรงแรมสิริโฮเทล ให้บริการห้องพักในราคาสุดพิเศษ เตียงเดี่ยวสำหรับสองท่าน และห้องพักแบบครอบครัวสำหรับสี่ท่าน พร้อมอาหารเช้า และสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน อิ่มอร่อยกับรสชาติอาหารที่หลากหลาย ในห้องอาหารระดับภัตตาคาร โรงแรมสิริโฮเทล ยังเปิดให้บริการห้องคาราโอเกะด้วยระบบแสง สี เสียงที่ทันสมัยพร้อมการบริการทุกระดับประทับใจ โรงแรมสิริโฮเทล ตั้งอยู่บนถนนโพกลาง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ หนึ่ง ห้า ห้า หก และ ศูนย์ สี่ สี่ สอง สี่ สอง แปด สาม หนึ่ง พักกายสบาย อิ่มใจในบรรยากาศ อย่าลืมแวะมาหาเรานะคะ โรงแรมสิริโฮเทล
สุมัทธาคลินิก เราภูมิใจที่ได้ดูแลคุณ กับการให้บริการความงามครบวงจร ร้อยไหม พี ดี โอ เพียงเส้นละ สามร้อย บาท ทรีทเมนต์หน้าใสเริ่มต้นเพียง สองร้อยห้าสิบ บาท คอร์สกำจัดขนรักแร้ แปด ครั้ง ห้าพัน บาท ไอ พี แอล หน้าใส สิบ ครั้ง เก้าพัน บาท โบท็อกซ์หน้าเรียวเล็ก เริ่มต้น ห้าพันห้าร้อย บาท รักษาสิวฉายแสง ฆ่าเชื้อสิว แปด ครั้ง เพียง สี่พันเก้าร้อย บาท และความพิเศษอีกมากมาย สุมัทธาคลินิก หน้าทางเข้าโรงแรมรายาแกรนด์ ถนนสืบสิริ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา โทร ศูนย์ สี่ สี่ สาม ห้า สาม ห้า ห้า สาม และ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หก หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง เก้า
บรรยากาศร่มรื่น อาหารถูกใจ ที่ครัววนิดา สวนอาหารที่ทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นเป็นกันเอง กับอาหารที่มีให้เลือกหลากหลายเมนู พร้อมสัมผัสกับอากาศที่แสนจะสบาย มุมส่วนตัวแวดล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ เสียงเพลงคลอเบาๆ ฟังสบายๆ ที่จอดรถกว้างขวาง ครัววนิดา ใกล้ตลาดไนท์วัดบูรถนนกุดัน อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เปิดให้บริการตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืน อันดับหนึ่งในใจเด็กเตรียมแอดมิชชั่น เน้นเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัย โดยติวเตอร์ระดับประเทศ ดีกรีเกียรตินิยมด้านการสอนจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย บี ไว Academy ครบทุกเนื้อหาทุกวิชา เข้มด้วยเทคนิคโดยติวเตอร์ชั้นนำ ชัวร์ผลลัพธ์การเรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับสื่อการเรียนการสอนที่ทันสมัย ห้องเรียนกว้างขวาง บี ไว Academy กับความภูมิใจในผลงาน ศิษย์สอบติดมหาวิทยาลัยรัฐชั้นนำ แปด อันดับแรกของประเทศ ยกรุ่น ห้า ปีซ้อน จำเร็ว เข้าใจง่าย ใช้ได้จริง สนุก อบอุ่น เป็นกันเอง สอบไม่ติด ยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บี ไว Academy อยู่ซอยตรงข้ามน้ำตกห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์ ฝั่งซ้ายมือ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ควบคุมคุณภาพโดย อาจารย์ใจป้อ อักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
คิงบูติกสถานที่ตัดสูทมาตรฐานให้บริการตัดสูททุกชนิด
สูทตามสั่งตามแบบสปอร์ต ซาฟารีสูท ชุดปกติขาว สูทผ้าไหม ชุดยูนิฟอร์ม พร้อมโลโก้ เครื่องแบบข้าราชการ ทั้งคุณสุภาพบุรุษและคุณสุภาพสตรี ด้วยผ้าคุณภาพที่มีให้เลือกมากมาย
นอกจากนี้ King Boutique ยังให้บริการตัดสูทนิสิตนักศึกษา สูทผู้บริหาร และจำหน่ายสูทสำเร็จรูป บริการวัดตัวทั่วราชอาณาจักร
เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา บริหารงานโดยคุณกิติศักดิ์ธีรพัฒน์พลเดช
คิงบูติกเยื้องโรงพยาบาลค่ายก่อนถึงไฟแดงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร โทร ศูนย์ สี่ สี่ สอง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า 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 สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า หก สี่ สาม ศูนย์
โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น บ้านของคนรักสัตว์ เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา กับการให้บริการที่ครบวงจร ทั้งการตรวจรักษาสัตว์ทั่วไป ผ่าตัด ตรวจเลือด เอ็กซเรย์ อัลตราซาวด์ บริการอาบน้ำ ตัดขน ด้วยทีมช่างมืออาชีพ โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น ยังให้บริการรับฝากเลี้ยง ทั้งห้องแอร์ และห้องพักธรรมชาติ จำหน่ายอาหารและอุปกรณ์สำหรับสัตว์เลี้ยงทุกชนิด นอกจากนี้ยังมีบริการนอกสถานที่เพื่อให้ความสะดวกกับลูกค้ามากยิ่งขึ้นอีกด้วย โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น เข้าทางตลาดไนท์บ้านเกาะ เลี้ยวลงตรงร้านลุงปั่นปลาเผา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สี่ สาม สี่ หนึ่ง สอง ห้า สอง โรงพยาบาลสัตว์บ้านหมอต้น บ้านของคนรักสัตว์
ทำไมต้อง ไอซ์ไมล์ Dental Clinic ด้วยเหตุผลดีๆ ที่คุณสัมผัสได้ที่คลินิกทันตกรรมไอซ์ไมล์กับการบริการด้วยหัวใจ อุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัย สถานที่สะอาด สะดวก สบาย มั่นใจกับทันตแพทย์ที่มีประสบการณ์ พร้อมให้คำแนะนำ คำปรึกษา แผนการรักษาฟรี เปิดให้บริการวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา วันเสาร์วันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา คลินิกทันตกรรมไอซ์ไมล์อยู่บนถนนสุรนารายณ์ตำบลบ้านเกาะ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ตรงข้ามหมู่บ้านโฮมการ์เด้นวิว สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ สี่ เก้า สอง แปด แปด สาม ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หนึ่ง สาม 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 หก ห้า
กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะกับ CTH Report ค่ะ อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าช่วงสิ้นปีนี้นะคะเราจะเป็นเจ้าภาพที่ดีกับการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สิบสาม กับนครราชสีมาเกม แล้วก็เมื่อต้นปีนะคะปี ห้าสิบแปด ก็จะเป็นเรื่องของการจัดการแข่งขันสำหรับคนพิการนะคะโคราชเกมนั่นเอง หลายๆหน่วยงานค่ะก็มีการออกมาเตรียมเรื่องเกี่ยวกับความพร้อมนะคะในหลายด้าน ซึ่งทางด้านของวัดสารลอยจังหวัดนครราชสีมาก็เช่นกันค่ะ มีการเตรียมความพร้อมเรื่องของช่องทางกับผู้พิการนะคะทางด้านร่างกายทางนี้ก็เพื่อเป็นการเตรียมต้อนรับทัพทัพนักกีฬานะคะที่จะมาถึงนี้ด้วยค่ะ ทางด้านของท่านพระครูปลัดนะคะสุวัฒนวิทธิสารคุณค่ะซึ่งเป็นเลขานุการของเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมานะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสารลอยได้มีการเปิดเผยถึงวัตถุประสงค์ของการจัดสร้างช่องทางกับผู้พิการทางด้านร่างกายที่บริเวณภายในวัดสารลอยแห่งนี้นะคะว่าแต่ละวันนะคะจะมีญาติโยมที่มาร่วมทำบุญที่วัดสารลอยแห่งนี้เป็นจำนวนมากส่วนหนึ่งในนั้นก็เป็นผู้ที่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะคะไม่สามารถเดินด้วยตนเองได้ต้องอาศัยรถเข็นค่ะบางครั้งก็เป็นผู้พิการทางด้านของร่างกายที่ไม่สามารถเดินไปทำบุญที่วัดได้นะคะแล้วก็ไม่สามารถขึ้นไปสักการะพระพุทธรูปหรือว่าพระประธานในพระอุโบสถได้บวกกับในช่วงของเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะจนถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้จะมีการแข่งขันกีฬานครราชสีมาเกมและก็รวมไปถึงโคราชเกมค่ะซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาของโคราชเกมนั้นนะคะเป็นการแข่งขันสำหรับนักกีฬาที่พิการทางด้านของวัดสารลอยค่ะจึงมีการจัดเตรียมช่องทางนี้ขึ้นนะคะเพื่อเป็นการรองรับทัพนักกีฬาค่ะและก็พุทธศาสนิกชนทุกคนนะคะที่จะเข้ามาภายในวัดซึ่งทางด้านของวัดสารลอยเองจะมีการเตรียมช่องทางกับผู้พิการนะคะเป็นสามจุดด้วยกันประกอบไปด้วยจุดที่หนึ่งนะคะก็คือที่บริเวณทางขึ้นของพระอุโบสถจากพื้นด้านล่างมายังบริเวณทางด้านเดินสำหรับเวียนเทียนจุดที่สองนะคะก็คือจากพื้นที่เวียนเทียนขึ้นมาที่หน้าพระอุโบสถและจุดที่สามคือบริเวณหน้าห้องน้ำทางเข้าของวัดสารลอยค่ะ
ก็วัดสารลอยของเรานี้ มีญาติโยมมากราบพระไหว้พระ แล้วก็กราบปฏิคุณย่า มาจากทั่วทุกสารทิศ ทั่วประเทศ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งนั้นจะเป็นญาติโยมที่ ไม่ไม่มีความสะดวกในในเรื่องของสุขภาพก็คือต้องนั่งรถ แต่ทีนี้ การที่จะขึ้นไปไหว้พระที่พระอุโบสถได้นั้นก็ต้องต้องมีช่องทางพิเศษ ซึ่ง เห็นหลายๆที่ทำ และทางราชการทุกวันนี้ก็ เน้นให้ให้อำนวยความสะดวกแก่คนพิการให้เท่า ให้ทัดเทียมกับบุคคลทั่วไปทางวัดทำสามจุด คืออุโบสถ ทางขึ้นจะมีมีสอง สองพัก ก็จะมีทางขึ้นสองครั้ง แล้วก็ที่ห้องสุขาทางด้านประตูทางเข้า ห้องสุขาก็ต้องมีห้อง คนพิการโดยเฉพาะแล้วก็มีทางวีลแชร์ขึ้น วันนี้ก็สิบกว่าเจ้าสิบกว่าคน <laughs> ก็ยังขึ้นไม่ได้ <laughs> ก็เวียนรอบนอกอยู่ เดือนตุลาคม ออกพรรษาออกพรรษาก็ขอเชิญญาติโยมได้มาร่วมทำบุญออกพรรษาร่วมกันแล้วก็วันลอยลอยกระทงก็จะเป็น วันทอดกฐิน ของวัดญาติโยมทั้งหลายก็ ขอเชิญนำกฐินมาทอด <laughs> มาร่วมทอดกฐินสามัคคีด้วยกันเพื่อสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม ขออำนวยพร
ทั้งนี้นะคะทางด้านของพระครูปลัดนะคะสุวัฒนวิธิสารคุณยังได้มีการฝากบอกถึงบุญนะคะไปยังพุทธศาสนิกชนทุกคนค่ะอีกด้วยนะคะว่าในช่วงของวันออกพรรษาแล้วก็รวมไปถึงประเพณีลอยกระทงทางวัดจะมีการจัดกิจกรรมบุญก็อยากเชิญชวนทุกคนนะคะมาร่วมทำบุญที่วัดสารลอยเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตของท่านและก็รวมไปถึงครอบครัวด้วยค่ะ มาปิดท้ายกันนะคะกับข่าวสลดค่ะที่เกิดขึ้นจากความเครียดนะคะแล้วก็เป็นเหตุให้ถึงกับชีวิตค่ะไปติดตามกันที่เรื่องราวของสิบเอกวัย ยี่สิบห้า ปีนะคะในสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สามหรือว่าหน่วยหมวกแดงนะคะมีการเกิดอาการเครียดกับปัญหาชีวิตค่ะแล้วก็ตัดสินใจในการใช้เชือกร่มนะคะมาผูกคอตนเองที่ห้องน้ำในบ้านพักจนเป็นเหตุทำให้เสียชีวิตค่ะ ทางด้านของพันตำรวจโทณัฐวุฒิบุญสิงห์นะคะสารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาค่ะได้รับแจ้งจากทางด้านของเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารค่ายสุรานารีว่ามีเจ้าหน้าที่ทหารผูกคอตัวเองเสียชีวิตอยู่ภายในห้องน้ำภายในบ้านพักทหารตรงข้ามกับโรงพยาบาลค่ายสุรานารีตำบลหนองไผ่ล้อมอำเภอเมืองหลังรับแจ้งจึงรีบรุดไปตรวจสอบพร้อมกับทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยสว่างเมตตาธรรมสถานและแพทย์เวรชันสูตรโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาในที่เกิดเหตุนะคะเป็นห้องแถวห้องที่สองอาคารเลขที่นะคะ ห้า เจ็ดสองทับหนึ่งสาม ซึ่งเป็นบ้านพักของทหารในสังกัดกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สามค่ายสุรนารีภายในห้องน้ำก็พบกับศพสิบเอกอนันต์พ่อค้าช้างอายุ ยี่สิบห้า ปีเจ้าของห้องซึ่งใช้เชือกร่มนะคะผูกคอตนเองที่ขื่อของห้องน้ำคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่น้อยกว่าสามวันค่ะจากการสอบถามเพื่อนทหารในสังกัดเดียวกันก็ทราบมานะคะว่าทางด้านของสิบเอกอนันต์ผู้เสียชีวิตปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นพนักงานวิทยาโทรเลขกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่สามค่ายสุรนารีหรือรู้จักกันในนามของกองร้อยหมวดแดงค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษของกองทัพนะคะบกชุดหนึ่งนะคะในการดูแลรักษาความปลอดภัยของประเทศโดยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาผู้เสียชีวิตยังไปทำงานตามปกติแต่ว่าไม่มีทีท่าที่จะมีความเคร่งเครียดอย่างใดจนกระทั่งวันนี้นะคะไม่เห็นผู้เสียชีวิตมาทำงานด้วยความเป็นห่วงจึงมีการติดตามมาที่บ้านพักเมื่อเปิดประตูเข้าไปก็ต้องตกใจเมื่อพบนะคะว่าทางด้านของผู้เสียชีวิตเองมีการใช้เชือกผูกคอตนเองจนเสียชีวิตในห้องน้ำแล้วค่ะทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะมีการคาดการณ์ว่าผู้เสียชีวิตน่าจะมีอาการเครียดจากปัญหาส่วนตัวก็ทำให้คิดสั้นในการใช้เชือกผูกคอตนเองจนเสียชีวิตซึ่งหลังจากนี้จะมีการเรียกภรรยาและก็ของผู้เสียชีวิตนะคะรวมไปถึงญาติรวมไปถึงเพื่อนทหารมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงก่อนจะมอบศพให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปด้วยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะคะใน CTH Report คุณผู้ชมยังคงสามารถติดตามรับชมข่าวได้นะคะในช่วงต่อไปเวลา สิบแปดนาฬิกากับ CTH News สำหรับช่วงนี้ดิฉันดารัตน์เตียงเพ็งกลางและทีมงานจาก CTH นครราชสีมาต้องขอลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ